สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับแต่ได้ว่าคุณดำครับ
มื้อนี้นะคะสาวเฉิมหิวข้าวเสร็จจากงานบั้งไฟเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
บุญบั้งไฟค่ะที่ไปขายของบุญบั้งไฟมาเด้อพี่น้องนะไปขายของบุญบั้งไฟ โอ้พี่น้องยอดขายถล่มทลาย ในเวอร์ชันที่ว่าขายอาหารธรรมดานะเนาะมือละแบบมือละหมื่นมือละหยังก็ได้เด้คันคิดเหมือนแต่ว่า
ยอดซื้อก็
ต้นทุนกับมือละสูงคือสาวเสริมบอกกับพี่น้องนี่แหละสาวเสริมลงทุนไปอยู่สี่ สามหมื่นสี่แบบแบบเขาบอกนะสามหมื่นกว่ากับสี่หมื่นขนาดยังไม่ได้รวมพวกอันของเขาเอง
แม่น
กตีไว้กับแป๊ะๆนั่นพุ่นละพี่น้องแต่ว่ากะทั้งนี้ทั้งนั้นค่าขายมันก็ต้องมีการลงทุนแต่ว่าสาวเสริมไม่ได้ขาดทุนนะค่ะเมื่อคืนนี่กับคืออันอย่างก็ปันผลเขาเอิ้นอย่างก็เงินปันผลให้หมดละคนละเล็กคนละหน่อยสาวหมวยพ่อแม่กับผู้ละเล็กผู้ละหน่อยมันก็ได้ซ้ำนั่นเนาะค่ะอยากได้หลายก็บ่ได้ดอกมันก็ได้ซ้ำนั่นเพราะว่ากำไรอีหยังเขาก็ไล่ให้กันเบิ่งชัดเจนเครื่องดื่มเขาก็ยังเหลืออยู่เขากับอันเอาไว้ขายงานหนาน้ำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมากินข้าวบ่ได้เฮ็ดแนวกินเพราะว่าบักทุเรียนสาวเฉิม
จำ ไม่
พี่อ้อมส่งมาให้อีกแล้วค่ะสองลูกพี่น้องค่ะส่งมาแล้วสองลูกเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมนะค่ะเป็นทุเรียนสวนคุณลุงประเสริฐนะค่ะขอขอบคุณพี่อ้อมหลายๆนะคะรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องพร้อมที่เมื่อวานนี้สาวเสริมได้อ่านเมิดนั่นล่ะเบ้าไปแล้วล่ะในคลิป
ขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้องสาวเสริมไล่สดพี่น้องกับเขามาให้ความเป็นห่วงเป็นใยเข้ามาน่ะเนาะ อันนั้นอยู่ค่ะกะกราบขอบพระคุณหลายๆสาวเสริมกะเทิงเฮ็ดเทิงเว้าก็เลยบ่มีอันหยังก็บ่มีเวลาได้อ่านอันคอมเมนต์หลายๆมีพี่น้องท่านนึงเพิ่นบอกว่าอันสวน เอฟ ซี มาคอมเมนต์หลายๆให้สาวเสริมเห็นหลายๆให้ระมัดระวังกระเป๋าอยู่ทางหลังอีหยังแสเมื่อคืนนี้สาวเสริมไปนั่งเบิ่งย้อนหลังสาวเสริม ซาบซึ้งมากแล้วก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยมายิ่งแบบบางคอมเมนต์ที่มันทัดใจแบบโอ้แบบขอบพระคุณหลายๆค่ะยามไลฟ์สดบ่ค่อยได้นั่นดอกพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันเตรียมทิปข้าวแล้วก็ตั้งกล้องมาโลดนะมากินข้าวมื้อนี้กะสิกินข้าวกับบักทุเรียนเด้อค่ะ ส่งมากินในเด้อสาวเฉิมสาวเฉิมถือ เอฟ ซี มันส่งมาให้ค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออยากให้พี่น้องมากินน้ำกันทุเรียนเกรดพรีเมียมจากสวนคุณลุงประเสริฐ โอ้ข่อยขึ้นมาสูกดีทำมือเนี่ยอย่างตีได้เนี้ยฝนมินมาพร้อมได้เนี้ยฝนมีดมาพร้อมบักทุเรียนบักทุเรียนบ่ได้กรีดเลยมื้อนี้น่ะฝนมีดไปบ้างกันน่ะเบิ่งอันนี้ พุ่นน่ะโอ้ เขาดีคักมึงดู เขาบอกทุเรียนเกรดพรีเมียมรุ่นนี้มันก็เปลือกบางน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาแม่มาแล้วเราไปแม่ยัดน้ำให้สม มากินบักทุเรียนน้ำกันกับพ่อเด้อีช้อนคือจะบ่ได้อากินน้ำเฮาดอก
เราถามว่าหอมบ่บ่หอม
สอนอย่างไรเลย
อืมพี่น้อง มามามากินข้าวกับสาวเสริมเสริมหิวนี่ค่ะบอมเธอมานั่งด้านนี้น้ำตาซอยฉันอ่านคอมเมนต์น้ำเนี่ยคำว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะคำว่าเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องหัดเฮียนเฮ็ด
อันนี้แนะนำ
คันว่าเฮ็ดบ่เป็นเลย มันก็จะบ่เป็นเลย เพราะว่าสาวเสริมเฮ็ดผู้เดียวบางทีสาวเสริมก็อันบ่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้อง
สวัสดีครับ
ยามแปลนก็ได้บ่ต้องเห็นก็ได้เออบ่ต้องเห็นหลายก็ได้
ไม่เห็น
แต่ว่าเออก็หันอันนี้มาหน่อยนึงโอเค
เมื่อมือให้กินทุเรียนหวานหวานแม่นครับมึงไม่กินทุเรียนหวาน
มามามาพี่น้องมาเบิ่งเนื้อทุเรียน เนอะ
พี่น้องเขาไม่ไม่แต่แซ่บแซ่บครับ
แม่น พี่น้องคันพี่น้องเป็นสาวเสริมน่ะคิดเบิ่งเอาสาวเสริมบ่ชิบ่เหี่ยวเขาเอิ้นบ่เหี่ยวบ่เหี่ยวเลยบ่เหี่ยวบ่เข้าห้องน้ำเลยบ่ได้กินข้าวเลย
กินน้ำในแก้วมานะครับพี่น้องผู้หญิงกูบีโอเคมวยหมามากิน
มาเด้อสาวเอาเสียมาให้จากผู
มาเอาเรื่องมาเอาเรื่องกำลังแกะกำลังแกะ
พี่น้องอืม
เห็นเราเสื่อมทำกับข้าวขายน้ำลายไหลอยากกิน
ทุเรียนเกรดพรีเมียม
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวทุเรียน
ทุเรียนเกรดพรีเมียมพี่น้องเคยได้ยินที่สาวเสริมเล่าให้ฟังบ่ว่า
ติ๊บเข่ารอเลย
มันเป็นทุเรียนที่ว่ามันคือจังมีเป่งนัวอยู่ในหัน
ตุยตุยตุยหมดละ
หนึ่งคือจังเป่งนัวกับอยู่ในหัน
สวัสดีค่ะมันโอ้มันอันนั้นเนาะ
เธออ่านเลยเธอน่ะเธออ่านล่ะเธอจะตอบพี่น้อง
น้องไม่ปลาออกยังจะออกแล้วครับจังหน่อย
น้องไม่ออกหลายเลยเด้อค่ะสาวเสริมสิไปหาแล้วเนี่ย
น้องไม่ออกหลายครับ
เปียกบางเงียบเลยเนาะ
ขอพักมือนี้ก่อน
เฮ็ดเวียกกันครับเก็บของกันครับ
อืม แม่แม่นอื้อ
เปียกบางเงียบเลย
คอยเห็นคอยเห็นแค่เปลือกคอยรู้แล้วว่าพี่พี่อ้อมต้องส่ง
ขึ้น
เอาเปียกอันนี้เพิ่นเบิ่งทางนี่โอ
เกรดนี่ พี่อ้อมต้อง
้
พี่อ้อมต้องส่งเกรดนี่มาให้เบิ่งความหนาของเปลือก
บางเปียบเลย
รีวิวพี่อ้อมเด้อค่ะสวนคุณลุงประเสริฐมันเป็นเจ้าของทุเรียนซื่อ
อยากน้ำด้วยจ้ะมาเลยครับพี่น้อง
สวนคุณลุงประเสริฐมันเป็นเจ้าของทุเรียนซื่อแต่ว่า
มาเลยจ้า
พี่นางสวัสดีจ้าโอ้สวัสดีครับผม
คือสาวเสริม
อ่านแล้ว แม่ก็เห็นหง
อืม รู้แล้วทุเรียนอร่อยมากแต่เปลือกเขาบางมากเขาก็เลยโดนกล่องเข้าไปช้ำเฉยๆ
นั่นนั่นครับ
จับบักเนื้อบักทุเรียนยังแกนดีเลย
เออ
เพิ่นอันบอกพี่น้องฟังนั่นเพิ่นพิมพ์
อืม หอมแก้มผัวให้เบิ่งแน่
พิมพ์อีกนะครับพี่น้องพิมพ์อีกนะครับ
โอ้ยตอนแรกว่าจะว่าอ่านเลยเด้ไหนหูดำมันอ่านภาษาอันมันอ่านอันภาษาลาวว่าออกเสริมก็เลยได้ไปอ่านก็เลยได้หอมซ้ำเนาะ
สวัสดีจ้า
อ่ะแม่ลองชิมนี่
ถึงนั้นพี่น้องก็พิมพ์มาอีกดิ
อู้แบบ
โอ้ เปียกบางเรียบเลย
จะบอกว่าจังใดดีพ่อมาแม่พ่อมาข้างหลัง
เปลือกเป็นเปลือกครับ
มาทั้งพี่เท่ามาทั้งพี่
นี่ก็ได้จ้ะ เออมาข้างแม่ก็ได้เป็นรู้อยู่ดอก
มาข้างนี้ข้างนี้
แม่ยังมานี่ก็ได้นี่แม่อยู่นี่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสาวเฉิม
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อไล่สดไปน้ำ
มาครับมากินน้ำกันครับ
พี่น้องบักทุเรียนแบบ
มองออก
จนหลงเต้นเอา
ติบเข่าติบใหญ่เด้อเท่ามานำ
ว่าจะกินกับเขา
สงสารสาวเฉิม
ติบเข่าติบใหญ่เนาะ
เหนื่อยหน่าดูได้กำไรบ่เนาะ
เออติบใหญ่มา
ได้กำไรอยู่จ้าแต่ว่าได้ได้กำไรก็ได้จากเฮ็ดกับคาคิเล็กเขาหั่นล่ะอืมอย่าง
คันนี้
ว่า
อื่นก็ซ้ำว่าเฮ็ดไปเฮ็ดเอาซื้อเสียงซะ <laughs> ซะเขาจะคิดมาก
อยากกินน้ำในไม้แล้วครับกินเขากับทุเรียนนั่น เป็นเบิ่งเดี๋ยวเปิดทีมเขาออกด้วยนี่
อื ม
แล้วเปิดทีมเขาทีมนี้ออกเด้อ
จะบอกว่าจังไดดี
เอาบะม่วงเสร็จละ
อืมมองออกมา
เดี๋ยวกินเขาก็บะม่วง บ่ผมโม่ทุเรียนครับ
พ่อพ่อหยิบเลยเนี่ย พี่น้องพ่อหยิบเลยสัน
เอาเอาอีกเอาอีกเหรอ
พ่อยืมมาสวัสดีก่อนแล้วค่อยนั่งก็ได้
คือบ่หอม โดนแน่
สวัสดีครับมาเด้อครับพี่น้อง
พี่น้องมาเอาอีกเอาอีกเหรอ
โอ้ยแบบอีหยังคือแซ่บแบบ
เรียกคนเอาเลยเหรอเสียไว้
พี่น้องเคยกินบักทุเรียนที่มันมีแป้งนัวปะ
เฮ้ย
ความรู้สึกความรู้สึก
ได้หลายก็ต้อง
เป็นแต่แซ่บแซ่บเด้อครับ
ซ้อนบ่เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องมาหอมอีกหอมอีกท่าน
อืม
หนุ่มเงินหนุ่มเงินหนุ่ม
พี่อ้อมขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใดสิด่ามาอีหยังเสริมกับย่าเสริมบ่รู้ดอก ถ้ารู้จิตใจเสริมอีหลีน่ะพี่น้องจะฮักเสริมหลายก็ที่เสริมพี่น้องฮักอยู่แล้วอีหลี
จีออกเลย
คุณเนี้ยลงจากของหรือเปล่า
โอ้โหเปียก
หอมอีกหอมอีกสวัสดีค่ะกินให้หายเหนื่อยเลยนะ
เปียก เปียกยังไม่บางได้บาง
บ่แปลก
สาวเชื่อม
เลย
เลยเพิ่นบ่ได้เน่าจากเม็ดแต่ว่าเปลือกเพิ่นบางเพิ่นถือกระแทกกระดอกกระเดือซื่อๆเต็มทุกปูพี่น้องเบิ่งหน่วยนี่
เห็นบ่ เต็มทุกภู เต็มทุกภู
เป็นสาวเสริมไปซื้อ และอีกอย่างคือเนื้อทุเรียนมันเลิศมากมันมีแป้งนัวอยู่ในหั่นหรือเปล่า
ได้กำไรและได้ความสุขแม่นครับได้กำไรความสุขส่วนมากกับความ
แมนแมน
จ้
สุขครับ
ขอบพระคุณหลายๆนะค่ะ
า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
คิดมาล่ะก็ได้กำไรสามมือกะสาวเสริมเป็นคนที่เฮ็ดบัญชีเป๊ะอยู่แล้วเนาะเป๊ะแบบว่าเป๊ะ
สาวเสริมปีนี้อยู่อำเภอโพนพิสัยมีบุฟเฟ่ทุเรียนบ่จ้ะซุมื้อวานมื้อใดเพิ่นมีอยู่อยู่น้ำ
อันนั้นเหนียวดีมักเหนียวอันนั้น
บ่
โลตัสนั่น มันเป็นบุฟเฟ่เพิ่นโดนจัดเทื่อ
อ่ะ อืมแม่หยิบเลยเด้ออ่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
มาเด้อจ้ากินข้าวกับทุเรียน
มาเด้อมาเด้อบอกสาวมวยมาเอาอยู่ดอกจะให้เราจากผูหนึ่งซีน้ำกัน
เด้อครับ เฮ้ย
ลากาเมตู้เฟยาอ๋อเออจ้ะ
เป็นแม่ตู้อืม เสียยา
เฮ้ยดี
อืม
กินน้ำกันแน่
เดี๋ยวมึงยำชิมนะ
สามเฮียนสี่เฮียน
เวลาเราเสริมได้ไหมเราเสริมจะแบบนี่คือ
ชิมแล้ว
อืม
อืม แซ่บเลย
หอมละ
แม่ยาพอปุ้นอ่ะเขาก็ยืนยันเนี่ยพ่อกับแม่เขาหน่อย
น้องได้กินตลอดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมา
อืม
ขอแบ่งกันครับ
เดี๋ยวผมมาให้
ให้มูกินเขาแล้ว
อืมหันมากินได้ไหมเขาลองกินได้
แม่ยาบ่แม่ยาบ่ปุ้งแต่สาวเสริมสีบ่ได้ไปห้อยฮอดหน่วยเนาะ
อีหลาลองชิมด้วย ยายติดใจนะ
กะซ้ำนี่ล่ะสองผู้ก็ถือว่าได้หลายกว่า
ชิมดูนะลูก
นั่น
ได้หลายกว่าเหมือนเขากิน
แล้วมึงยำหอมจากส่วนเหมือน
เดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้
อื
มึงไง
ม พี่น้อง
หนูชิมแล้วหนูจะ
กินเรียนครับพี่น้องเขา
ติดใจ
อื
หอม
ม อืม
แต่คนเราเนาะเรื่อง
อะไรเนี่ย
มักเบิ้งขยันครับพี่น้องเบิ้งหนา เบิ้งคอเลยเนี่ย
ไม่วะ
ตรงคอแท้จะเป็นสีขาวตรงลั่นเป็นเป็นลั่นสีแดงอยู่ไหนคือใหม่หมด แขนแบบเนี่ย
แดด
เบิ้ง
อืม
อยู่แดดคัก
พี่น้องเบิ้งแอนจะเสริม อืมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆแล้วค่ะที่เขามารับชมหกร้อยก็ทานแบบเดี๋ยวนึง อืม
เป็นแซ่บครับแซ่บเลย
มาเด้อค่ะพี่ปณิตา กินด้วยค่ะแต่มาเด้อมาเด้อค่ะ เป็นจะแซ่บครับขอบคุณ ว่ามันเป็นจะแซ่บครับ มันแซ่บครับ พี่น้อง
ในนี่ไปเป็นปากกา
ว่ามันเป็นแต่แซ่บครับมันแซ่บครับเอาไปนี่นี่
เออเห็นเลยกา
ปากกันอืม
เออคือมันออกบ่ติดละบ่เกิดหัก
อืม บัม
นะ
อืม ให้หมูกินกับข้าวหมูบ่ได้กินหลายเด้
ผมมากินก็พอ
อืม พี่น้อง ตอนแรกคิดว่ามันจะเที่ยเพราะว่าเห็นอันเนี่ยมั้งมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่แท้เบิ้งเปลือกค่ะแทบจะว่าเป็นเปลือกบอกทุเรียนเอิ้นว่าหยังเนี่ย
บาง
เปลือกเปลือก
บางเนี่ย
นี่นะบางบางบ่ได้พอสิน
นี้ บางก็เปลือกมีป่ะ
มันจะนวลมันจะนวลมันดู
เรื่องมันไม่ดีเปลือก อืม
พันดีตรงมัน
อืมแม่เอาอย่างมันแตกก็อืม
มัน อืม
แต่มันแตกมั้ง
พอใช้หรอ พอแล้วบ่
อืม
พอแล้วพอแล้ว
อืมอันนี้มามันในมา
อื
พอแล้วพอแล้ว
ม อืม พี่น้อง
อันนี้ก็พ่อใส่กระตาไปไปเลย
อืม
อืม
อ่ะมันน่าลูกเจ้า
เห็นไหม
เห็นเขากินเด็เราก็อยากเขาแต่ว่าเราก็กินเด้ทุเรียนเราก็กินเด้
อืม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  เขาแล้วกินแบบว่ามันจะเป็นคนหลอกแค่แดกมันแสบพอกันหมด
กินไปเย่เพิ่น มาเด้อพี่เฟ มาเด้อจ้า
อืมมันแสบพอกันหมดเห็นปะอืมครั้งเนี่ย
เขากับทุเรียน
ไปเออ
มันแก่ถือกล้องโยนน่ะบ่แม่นทุเรียนสุกบ่แม่นทุเรียนงอมพี่น้อง อยากมีไหมนี่อยากให้พี่น้อง ฟังเสียงมันยังกรอบ
อืม ทำไปกินกับเขาอะไรอ่ะ
ลงจากบาทจ้า
ทั้งหวานทั้งมันทั้ง
บรู้เลยจ้ะ
แซ่บก็ได้
เพราะว่าอยู่นี่นี่ เฉลี่ยเอาพี่น้องลองคิดตามแล้วเติมเอา สามกิโลเจ็ดค่ะเก้าร้อย เก้าร้อยยี่สิบแปดบาท น่าจะลองเอาสองร้อยแปดสิบคูณด้วยค่ะ พี่น้องแล้วเอาสองร้อยแปดสิบคูณสามจุดเจ็ด เรียกก็คือเรียกเขาไหม อืม
ทีนี้หน่วยพาเนี่ย
อืมได้
เมื่อนั้นเมื่อนั้นเมื่อนั้นหน่วยพา
เห็นป่ะ บ่เบิดเนาะด้วยเดียวมันก็บ่เบิดเลย
บ่
เต็ม
โอ
หูผมไง้
ผู้ใหญ่ก็เต็มหมดเลย
เอาจังสิ พ่อลูกหวานเอาสิงเหลืองมาให้เนี่ยพ่อ พ่อ หวานเอาสิงเหลืองมาให้เนี่ยยืมกันนะ อ่าลองเอามาตั้งนี่ กินไปน้ำแบบพิจารณาไปน้ำเลยเพราะว่ามันแซ่บ เดี๋ยวจะสั่งเปียกขึ้นให้
อืม เปียก บางก็แล้วก็
อืมพ่อคนนี้คือเห็นนั่นน่ะคือสั่งคือนะ
บางเปียก
อืม
เนาะ แล้วเขาอยากก็เลยอยากรู้
อืมไหนเป็นน้ำอืม
โลนึงพอดี พอดีโลนึง
อื ม
เพราะว่าไหนคนหนัง
พี่น้อง ทุเรียน สามจุดเจ็ด กิโลโอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะค่ะพี่น้ำค้างส่งดาวมาให้เนาะค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆนะจ้า
ทุเรียนสามจุดเจ็ด กิโล
น่าอร่อยจังแซ่บครับ
เดี๋ยวโลนึง
เปียกเอาไปโลนึงกับไหนน่ะเปียกกับไหนเลยนี่เนี่ย
แม่นเดี๋ยวกับไหน
หนึ่งกิโลเท่ากับว่าได้พูน่ะสองกิสองจุดเจ็ดกิโล
อืม
พี่น้องเอิ้งเอา
คุ้มด้วย
บางบ่บางคุมบ่คุม
สมมติซื้อรู้หาร้อยสมมติอันจะเป็นแพ็คนั่นนะ
พ่อเออสับพออายุหันปะ
ดู
ลองหาหน่อยนะ เก้าร้อยยี่สิบสาม เก้าร้อยยี่สิบแปด พี่น้องมันถามมาด้วยค่ะสมกับเริ่ม
คำนวณให้ครับ
คำนวณให้
อืมเจ้าครับ
งานเป็นบ้า
<laughs> ลูกศิษย์ตัวครูเก่งอยู่แล้ว
เก้าสองแปดตั้ง
เก้า สอง แปด
หาร
หาร
สามจุดเจ็ด
สาม จุด เจ็ดเท่ากับ
เท่าไหร่คะ สองร้อยแปดสิบป่ะ หันมาดู
จะพูดเป็น
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง สองร้อยห้าสิบบาทอุ้ยถือกว่าตอนรอบว่างหันรอบว่างหันสองร้อยแปดสิบรอบนี้สองร้อยห้าสิบค่ะหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเพิ่นเขียนมาตามนี้นะเพราะว่าฉันเสริมคิดว่าน่าจะเป็นไลฟ์เออเนี่ยก็น่าจะเป็นนั่น
ราคา
เนี่ยก็ราคานั่นแหละเนี่ยเขียว
อืม
ๆกินน้ำแน่จ้ามาเด้อค่ะมากินทุเรียนน้ำกัน
<laughs> มาเด้อจ้า
หนึ่งพันสามสิบหกค่ะ
กับเขา
เพิ่นคูณบ่ อ๋อเขาบอกเพิ่นมาร้องเอา สามจุดเจ็ด คูณสองร้อยแปดสิบ ลงราคาร้องหารเบื้องหลังตกราคารอบนี้ถือกว่าเด้อค่ะเหลือสองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งกิโล ได้เราเสริมมาคุ้มได้กินเปลือกแค่กิโลเดียว เปลือกกำไรอะไรเนี้ยอืม อืม แซ่บหลาย
เออ
เฮ้ยหยุดหยุดกูไปเดี๋ยวนะ มัน มันไม่ต้องหยุดหรอกไม่ต้องหยุดอืม
จะ
อืม อืม
จ้าขออนุญาตนะ
อืม อืม พี่น้อง
หวานกับบ่หวานหลายเลย
แซ่บ
แมลงวันตอมทุเรียนแม่นยกอับเอาบังเฮ้ย
เนี่ยก็ สาวเสื่อมกินน้ำเนื้อจ้ามาเลยครับ
เพิ่นมา อืมแล้วอ่านอ่ะ ไม่กรอบพี่น้อง
ผมเป็นผู้พัด
ดูเพลินเลยค่ะขอบคุณหลายค่ะ
ฟ้าอยู่เซนเถอะมาเกิน ยังไง
แม่สุดผีหลัดจกอีกแล้ว
โอ้มาเขาคิดมันบ่ได้
แม่กินได้รักซับนี่นะเนี่ยเรากินกับข้าวนะ
อืม มันก็ช่วย
แต่ว่าเนี่ยจงไปหลายมือเลยคำสมมติว่านั่นแต่ว่าจริงๆบ้านจะซึมนะ
ที่รอดูอยู่สาว ที่รอดูอยู่เจ้าสาว
พี่อาศิ อาศิลาเนาะค่ะพี่รออยู่
รอดูอยู่จ้าสาว
อ่าพี่รอดูยุทธจ่าสาว
บ่ไปเก็บเห็ดบ่จ้าเห็ดมันยังบ่ออกครับจักหน่อยเนาะฝนตกสิ
ตลาดมีไม่แววมามามือนี่เป็นไหนเห็ดปวกอยู่เนี่ย มันสิหอดย้ำเห็ดปวกหน่อยแล้วบุญ อืม
อืมแซ่บจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อืม ขอบคุณพี่อ้อมหลายๆแล้วค่ะ
จ้าขอบคุณพี่ออมหลายๆที่ได้กินน้ำเพิ่น
เขาเติมค้า ยังไม่อยากเข้าไป ที่จริงเพิ่นจะไม่เยี่ยมเขาเสริมเนี่ยอืม
สาม สามเที่ยแล้วเด้นี่
เอาพี่บ่ได้มาบ่
ส่งมาให้กิน
เพิ่นกลับต่างประเทศแล้ว
อืม
เราบอกด้วยว่าเราผ่านมาแล้วจะได้มาแวะวันนี้เพิ่นกลับไปลาบบ่ไม่ได้มาแบบ แม่ฮู้กับพ่อซีกินหลายๆจ้า หมดแหงบังไฟแมนอีหลีหาพี่น้องได้เบิ่งเบิ่งหลังหาเขามีตากล้องน่ะเนาะ
<laughs> จ้า จ้า
แม่กับพ่อนี่คือ
โอ้หมดแฮงอีหลีเมื่อคืนนี่โอ้นอนบ่หูเมียเลย
เดี๋ยวไม่ลงแอปแดงครับ หายากใกล้นี่ละที่ได้ลงแล้วครับ
ไม่ลงเลย
นอนบ่หูเมีย
เมื่อวานนี่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ถ่ายคลิป
ยืนอยู่หมดมื้อน่ะ
พี่น้องคิดเอา
อืมคนอยู่เมืองกันท้องพาภูมิ
อืม
ขายสิบขายห้าน่ะ
เราจะอยู่จังหวัดใดน้อยจ้ะ อยู่หนองคายครับ
อืม
จังหวัดหนองคายแล้วค่ะ
อำเภอเมืองครับผม
อืม
เพิ่นมักจะได้กินนั่นนี่เด้
อืมมา
อืม
หลีกเลี่ยงยากค่ะ
<laughs>
บ้านของ อยากนำเด้มาเด้อ
มาเด้อจ้า
อืม ขออีกพูหนึ่ง
อืมเอาไหมฉัน
<laughs> หลานคอย
<laughs> หลานคนนี้บ่มัก
หลานคอยผู้นี้บ่กินแต่ว่าผู้ใหญ่กินดีอยู่ผู้ใหญ่
สวัสดีจ้าสาวเฉิมนายหูดำแล้วคุณแม่คุณพ่อ
อืม
มาคือบ่กินอะไร
เมื่อไหร่จะทำคลิปขายกับข้าว
ชอบดูเวลา อืม พี่น้อง คลิปขายกับข้าวเป็นคลิปที่เสริมมากที่สุด
ขายของกำไร คุ้มค่าเหนื่อยไหมคะคุ้มอยู่นะครับก็คุ้มอยู่มวนความมีความสุขความ
อันยังก็
<laughs> มันม่วนคนก็หลายดี
คลิปขายของในหมู่บ้านเนี่ยค่ะเป็นคลิปที่เสริมมาก
หลาย
แต่ว่า แม่ผู้หนึ่งที่ผลิตสินค้าอันยังก็เขาเอิ้นน่ะ ของที่เขาสาวเสริมขายไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ส้ม หยุดอันนั้นไปนะ อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสำหรับเสริมก็จะไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมากินบักทุเรียนละค่ะขอกราบขอบพระคุณนะค่ะขอบพระคุณพี่อ้อม
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้
ขอบคุณหลายๆครับ
เด้อค่ะ ขอบพระคุณพี่อ้อมหลายๆที่ว่านั่นล่ะ
า จ้า ส่งมาให้อยู่
ส่งมาให้สาวเสริมกับครอบครัวได้อยู่ได้กินน้ำกันเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับก่อน
ไอ้ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะสวัสดีค่
ให้นาง
ว่าไงสวัสดีคร
จ้
ะ
ับ
า
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ